สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบพ้อแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้าเฝ้าเฝ้าเฝ้ากินจ้าพี่น้องจ้ามาเด้อพี่น้องทางต่างประเทศฝั่งลาวพี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้า
สวัสดีจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า กินบ่ท่าไม่เพี้ยนเลยเด้อมื้อ
เอฟซี เอฟ ซี หลายทั้งพี่น้อง
มามาพี่น้องจ้า
แจ่วปลาแดกกระปุกเก่าคือเก่าล่ะจ้าชีวิต
แกงไข่ผำพี่น้อง
อืม
ใส่หมู
แม่นแจ่วปลาแดก
อืมจ้า
ใช่ที่ดอก
ใส่หมูแล้วก็เห็ดหูหนูจ้ะพี่น้องจ้า
แกงยังล่ะฉันไม่ได้บอกพี่น้องจ้ะ
แกงไข่ผำจ้า
อืมแจ่วปลาแดกกระแซ่บ แกงมะไข่ผำ ซื้อมาเมื่อวานนี่
โอ้แซ่บแล้ว เจียวไม่เผ็ดนะตำไว้ นี่จ้ะ
แต่ไม่กับว่ามีแมงดาจ้ะ
แมงดาแพง
อยู่บ้านก็บ่เยอะ ลอยมากับว่า จำใช้เกี๊ยวไปกินข้ามปี
ตัวละสามสิบสี่สิบจ้ะ ซื้อบ่ไหว
ข้าวเฮีย นี่ตอนบักพริกกับมีพี่น้อง
อืม
เห็นบ่
จ้ะ
เดี๋ยวเลย แกงมะไข่ผำ แกงมะไข่น้ำไหล
จ้ะ อืมจ้ะเนาะ
ว่าบักไข่ผำมันละลายไปน้ำน้ำ
โอ้เสียบค่ะพี่น้อง
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้ะที่เฮ็ดให้กิน
เนาะ ก็ขอบคุณจ้าด้วย
ลูกหมูจ้ะ
ไปเสี่ยวหนัง ว่ามีหนัง หนังหมูอ่ะคาน เยี่ยมใส่ผักหอมเด้อยังแซ่บเนาะ อันนี้ใส่เห็ดหูหนูความ
อืม ดูดมือก่อนอืมจ้ะ มันดูเป็นหม่องเลยพี่น้อง อืมเอามาจ้ะ
ไม่หยัง ไม่หยังที่ว่าอยู่เป็นหมอ
มาไข่ผำจำอยู่เป็นหม่อง
มันน้อย
ซื้อมาถุงหนึ่งเมื่อวานจ้ะพี่น้องจ้ะจ้ะอืม
แม่เจี๊ยบแล้วเอาดอกหอมมานำ
ไม่ไหว
เมื่อนั้นบอกแล้วว่าเอาดอกหอมมานำไม่ได้แม่แล้วบอกว่า หน้านี่ว่าไม่นานดอกหอมมัน
อืมมันบ่มีดีจ้ะอืม ย่างหมดตลาดก็บ่มีจ้ะ
เป็นเมียๆมื้อนี้ เป็นกำลังบ่มีจ้ะ
ไปเฮ็ดหยังมา
บ่ได้เฮ็ดอิหยัง
อือ
อยู่กับลูกก่อนลูกสิไปโรงเรียน เอาฮอดไฟอั่น โทรศัพท์เครื่องนั่นตัวมาแยง
ดีที่เดินมาแม่ อืมหอม อืม สดน้ำก็เจ็บ
แม่น
อืมลูกโดดจ้ะ
ไข่ผำพี่น้อง เขียวๆ เนาะ
จ้ะ
จืดมาหลักมาล้างไม่อีกเทียนึง
โอ้ติดเต็มมือเลยจ้ะ จับกระดูกเห็น
ใส่ซ้อนตัวสด ก็บ่เห็นเหมือน
ไม่ได้ เห็นไม่ได้จะมันเหนียว ลูกโดดแซ่บๆจ้ะแม่ เจ๊กินไว้ก่อน
อยากหยุดก็หยุดบ่ได้พี่น้อง มากคักอยู่จ้ะจนมันมี
เนี่ย ถ้าบ่หยุดอยู่บ่ได้
หยุดแต่พักผ่อนผ่อนเนาะ
จ้ะ
บ่แม่นติบัดเนี่ยจะได้ไปขายเขา
สู้ไปนี่ละจ้ะ สู้ไปก่อนนะพี่น้อง บ่สู้บ่ได้จ้ะ อู้ข้าวเหี่ย
ให้กำลังใจกันดีดีพี่น้อง ให้ดีคักแม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบเนี่ย ถ้าโดนก็บอกกันสู้จ้ะ อือ สู้สองเท่านี้ละ
อืม หากินผักหอม หวาน
เจ้าขอน้ำหอมขวดจะไข่ได้แซ่บ
จ้ะ
เอาอีปู ไม่ได้กินแล้ว สี่ตัวห้าตัว สามสิบสี่สิบ
แม่นจ้ะ
จักมันบ่มัน
กินข้าวก็แซ่บ กินอิ่มๆก็สิอยากนอนบัดนี้จ้ะ
บ่แม่นน้อยเด้พี่น้องเห็นจั่งซี้บ่แม่นน้อยเด้จ้ะ เนี่ย แล้วอันจานใบนี้บ่แม่นบ่แม่นนี่เด้มันเป็นชามใหญ่พู้นเดะจ้ะ
จานใหญ่ จานใหญ่นะจ้ะ
สิเด็กมาสดหมดเดะเนี่ย
อืม
แต่พี่อาร์ตบ่ว่ากินเป็นบ่
ยำ เอาบ่ค่ะ
บ่จ้ะ พี่ตัง เครื่องบินมาแล้วลูก
อืมเครื่องบินบินปื้อ
บินวุบๆอยู่เครื่องบิน
บางมื้อก็เฮลิคอปเตอร์
แม่น แจ่วปลาแดกนี่เป็นหยังคือออกมาจั่งซี้พี่น้อง จั่งว่าสิได้กินโดนจ้า
แม่นจ้ะ
อิ่มแล้วเด้อบัดนี้
พี่น้องจ๋า ไปแล้วจ้ะพี่น้อง
ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าถอนก่อนถอนก่อน คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละจ้าพี่น้องโอ้ยสำอันสมัครอันหยังก็เสอะเออขออภัยหลายเด้อพี่น้อง ไปแล้วจ้าแม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบไรก็สิได้ไปขายของขายลูกชิ้นต่อจ้าพี่น้องจ้า
ไปแล้วจ้า